พ่อเฮงให้อันวันเมืองขึ้นตันหน้าใหม่อันในปีก็ไม่ใส่ก็ไม่ไผก็น้อยปีแนบหน้าเมือคาลูนอเจ้านอเจ้าเน่ ซึ่งว่านี่ที่คาดีตัวใจใครกว่า เลี้ยงกาขอความเมื่อยามในแขนต่อทอมก่อนเอาเงาล้อไป จุยลูกชายมีเนเจ้าสู่แล้วเลยหันในเตมือไปเท่าหน้าการในคำขึ้นในมาฮบทั่วมาจึงสู่ก็เสียนใจไว้สิกา จุยลูน้อมือมาสองที่ไหลมาหนอในน้อยความที่ปีใหม่สู่เลยเฮาก็ตื่นเต้นฮบทวบมากันแน่คือเลยคืนฮบทวบมากันนอนี่นอนี่ ซึ่งมาในที่ให้ผู้เลี้ยงกันหันกันเปียวเปียวอยู่จอจอกาที่ว่าเมื่อวันไหนก็มันผู้จังลับมาตายอยู่นอ น้องมือวันหนึ่งวันหนึ่งก็นอมันตนาเปลี่ยนจังหือมา ด้วยลอดเมื่อเฮ็ดก่อเฮียเนาะลองกันลองงานนี่ใส่มีเนื้อเนาะเสียนกันนาทีดูเนาะพวงมาเร็วในสุไลเปลี่ยนสันทีผิดติ้วสาเลิงเนาะคำขึ้นในแขนต่อสีใส่ลูแขนต่อสีใส่ลูนอลูนอนี่ ซึ่งว่าในดีด้วยลูสมอสมู